สวัสดีครับ ผมเป็นตัวแทนของเพียว สมาชิกในทีมมีดังนี้นะครับ มีนายประเสริฐสุขี นางสาวอลิสาผู้กำจัด และก็ผมนายรัฐธรรมนูญคงมน พวกผมมาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยครับ จุดเริ่มต้นของผม เพียวมาจากจุดเริ่มต้นของผมเองครับ ผมเป็นคนหนึ่งที่ชอบเลี้ยงแมว หรืออาจจะเรียกได้ว่าเป็นทาสแมวก็ว่าได้ครับ แต่สิ่งที่ผมต้องพบเจอกับปัญหาในทุกๆวันก็คือ กลิ่นของอึแมวครับ ซึ่งการเก็บอึแมวนั้นเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะยุ่งยาก และเสี่ยงต่อการสัมผัสเชื้อโรค และอาจจะทำให้เกิดโรคท็อกโซพลาสโมซิสได้ครับ ผมจึงคิดเครื่องเก็บอึและเติมทรายแมวอัตโนมัติที่มีชื่อว่าเพียวครับ โดยขั้นตอนการทำงานก็คือเมื่อน้องแมวเข้าไปอึบนตัวเครื่อง แล้วหลังจากที่น้องแมวทำธุระเสร็จ ตัวเครื่องก็จะทำการเก็บอึแมวอัตโนมัติครับและเมื่อมีการใช้งานไปสักระยะหนึ่ง ตัววัดก็จะมีทรายที่ลดระดับต่ำลงใช่ไหมครับ แต่ก็จะมีเซ็นเซอร์ตัววัดระดับทราย เพื่อเติมทรายแมวอัตโนมัติ เพื่อทดแทนทรายแมวที่ถูกใช้งานไปครับ แล้วกลุ่มเป้าหมายที่ผมมองไว้นะครับ ก็คือกลุ่มคนที่มีไลฟ์สไตล์ที่เป็นทาสแมวครับ อย่าลืมนะครับว่ามีแมวมีเพียวเครื่องเดียวเอาอยู่ครับขอบคุณครับ